วันนี้
ขี้แตกเลย
เราจะมาย้อนดูวันที่น้องเฌอเอมเกิดนะครับ
อยู่นี่ละ นิดหน่อยเลย
น้องเฌอเอมคลอดวันที่สามมีนานะครับ
กัดลิ้นปะ
พ่อของน้องชื่อ H Oxford
กัดมือปะ
ละเลยเสียกละเลย
Rojo หกศูนย์สี่ทับสี่นะครับ
ละเลยไอ้ทิศ ทางมัน
แล้วก็
ยังไงมันก็ออกแล้วล่ะ
แม่นี่เป็นลูกดุกดีเมโซ
เบงเบงเบง
หกเก้าห้าทับเจ็ดนะครับ
อีห่านี่เจ้าลูกออกกับบ่เบง
น้องเฌอเอม
อือ
ต้องช่วยคลอดนะคืรับ
อ ด อืด
แม่หมด
ดึงพี่ดึงดัก
ลมเบ่ง
ดึงดาบเยอะดึงขาแล้วพอแล้ว
นะครับ ก็เลยต้องช่วย วันนี้เรามาดูกันว่าน้องเฌอเอมออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
อืด ออกมาไหมครับ
เขาในเนี่ยตัว
ออกมา
ออกมาแล้ว
แม่
โอ้โห ตัวยาวมากเลยครับ น้องเฌอเอม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ช่วยกันนะครับ คุณหมอหมอชายนะครับกับ คุณสลาวุธนะครับ ช่วยกันทำคลอดนะครับ
ดู ทำไมน้องตัวผอมจัง
คนเฝ้าบอกว่านะครับ เริ่มมี น้ำคร่ำแตกนะครับ ตั้งแต่ตีสามนะครับ นะครับ แล้วก็ตีสองนะครับ แล้วก็เริ่มเบ่งนะครับ พอ รอประมาณ
กันแฝดกระเสียงเอาเลย
เกือบครึ่งชั่วโมงยังไม่มีอะไรโผล่ออกมา ก็เลยเรียกหมอสมชายมานะครับ ช่วยทำคลอดนะครับ ทำคลอดตอนตีสี่นะครับ กว่าออกมาก็รอดปลอดภัย ก็กลายเป็นน้องเฌอเอม นะครับ
น้องหนูจะออกค่ะบอก
ตอนนี้แม่กำลังเลียอยู่นะครับ
ออฟฟี่
ตอนตอนตอนที่คลอดมาใหม่ๆสีจะเข้มหน่อยครับ
น้องหนูจะออกค่ะ
เราต้องรอดูตอนที่สีแห้งตอนเช้านะครับ พอตอนเช้าเราก็จะเริ่มเห็นความ สีจริงนะฮะ เนี่ยเริ่มละ สีก็จะเริ่มไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ
ตัวสูง
ตอนนี้กำลังจะฝึก
ยาว
ยืนนะครับ ยืนไม่อยู่นะครับ
เอาด้วยเอา
แม่ก็ คอยประคบประงมน้องเฌอเอมนะครับ ครับ อ่า
โอ
มีล้มบ้้างนะครับ เพราะว่าหัดยืนใหม่ๆนะฮะ
ออฟฟี่ เธอจะผอมไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวดูว่าน้องแข็งแรงแล้วน้องจะหิวนม
ตัวยาวมากเลยนะเธอน่ะ
แล้วก็จะไปหานมกินเองได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้อง เอ่อจับแม่นะครับ แล้วก็ให้เฌอเอมเข้าไปกินนะครับ
ออฟฟี่ลูกพ่อออกฟอร์ดค่ะ
เราจะรอดูว่าเฌอเอมจะเป็นยังไงบ้างจากวัวเทากับวัวแดงนะครับ
แข็งแรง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  แข็งแรงแข็งแร
ก็คือ เจ ดีเอส
ง
ดุกนะครับดุกแมนโซนะครับ
ดีๆจะเดินลูก
ก็จะ
ไปแล้วไปแล้วย่างได้แล้วไปบานเนี่ย
เป็น วัว ค่อนข้างที่จะ
ไปย่างเดียวบานเนี่ย
ยังไม่ยาวนะครับก็มีหนาบ้างนิดหน่อยนะครับ
กินนมก่อนกินนมก่อนจะไปไห น
แต่ตัวเนื้อนะครับ
คือลองเป็นตะหน่อยแท้
นะ สายๆก็เริ่มกินนมได้แล้วครับผม เฌอเอมเริ่มกินนมได้แล้ว
กินนมได้แล้วจ้าหิวมากเลย
นะครับ ดูเนื้อตัวค่อนข้างออกมาดีนะครับ แต่ต้องดูอนาคตไกลๆครับว่าเฌอเอมจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเฌอเอมก็อัปเดตไปแล้วให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ
ชะเอมหิวมามาม